คนที่มาลงคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆมีอยู่ประมาณ8ล้านคนเท่านั้นเอง จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด มี49ล้านคน ฉะนั้นคนที่ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเลือกตั้งก่อน มีถึง41ล้านคนใน41ล้านคนนี้ ก็มีทั้งโนโหวต และโหวตโน แต่อย่างไรก็ตามไม่เลือก ผู้ซึ่งเสนอ ตัวในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แสดงว่ามวลมหาประชาชนส่วนใหญ่ ได้ตัดสินอย่างบริสุทธิ์อย่างเป็นประชาธิปไตยที่สวยสดงดงามที่สุดว่า ไม่ต้องการการเลือกตั้งต้องการการปฏิรูป อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องชี้ที่วิญญูชนใครๆก็ได้ ต้องยอมรับและเคารพใน มติของมหาประชาชน ผมอยากจะกราบเรียนว่าเราสู้ได้ในเรื่องนี้ทุกคนต้องเคารพในเสียงตั้ง40กว่าล้านคนมากมายกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาว่าต้องการการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง นั่นแหละคือความชอบธรรม ในการที่จะดำเนินการ
ตกลงท่าน ถ้าพูดกันให้ถึงที่สุด ตกลงใครจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถ้าเช่นนั้นเมื่อบ้านเมืองอยู่ในสูญญากาศอย่างนี้
ฝ่ายบริหาร ก็ไม่มีอำนาจที่จะทำแล้วเพราะว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ แล้วก็ควรจะพ้นจาก ตำแหน่งหน้าที่ โดย การกระทำผิดที่ไม่ชอบธรรมตั้งแต่การ ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ทำผิดหลายๆเรื่องที่เป็นความผิดเกิดขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินแล้วว่าผิด นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองสภาเราก็ไม่มีแล้ว ถึงแม้ว่า จะยังไม่คาราคาซัง ตัวประธานสภาประธานรัฐสภา จะยังคาราคาซังแต่ผมถือว่า รัฐาธิปัตย์ตอนนี้ไม่ได้มีแต่เพียง ประธานสภาเท่านั้น ยังมี ผู้ซึ่งยิ่งใหญ่ คือมวลมหาประชาชน เมื่อเราบอกว่าเราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยของประเทศ เราต้องเป็นผู้ซึ่งแสดง มติและความต้องการของเราได้ แล้วก็ได้แสดงออกมาแล้วจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่าเราต้องการปฏิรูป เมื่อเป็นเช่นนั้น จริงๆแล้ว เราต้องยอมรับว่าการปฏิวัติโดยประชาชนเนี่ย ถึงแม้จะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่เป็นความชอบธรรมเราไม่ได้ไปปล้นไปโกงใครเขา แต่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ประชาชนต้องการความสงบ ต้องการความอยู่เย็นเป็นสุข เราต้องการอย่างนี้ ฉะนั้น ไม่มีใครที่จะมาขัดขวางความต้องการของประชาชนได้ ฉะนั้นผมเห็นว่า ความเป็นรัฐาธิปัตย์ อยู่ที่มวลมหาประชาชนครับ
ถ้าเขา ยังอ้างว่า ตอนนี้ประธานวุฒิสภาก็ถือว่าทำหน้าที่ประธานรัฐสภา แล้วประธานวุฒิสภาคนนี้คือนายนิคมไวรัสพานิช จะครบ อายุการเป็นสวในวันที่2 มีนา วันที่2 มีนานี้นายนิคมก็ครบอายุการเป็นสว ก็จะกลายเป็นสวรักษาการเหมือนกับยิ่งลักษณ์รักษาการนายก แล้วก็จะมาเป็นประธานวุฒิรักษาการเขาก็จะอ้างอย่างนั้นเขาจะอยู่ต่อจะว่าอย่างไง
การรักษาการ มีความจำเป็นสำหรับตำแหน่ง บริหารฝ่ายบริหาร ประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีฐานะเหมือนกับ ประธานวุฒิสภาที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ยังไม่ต้องรักษาการเลย ถ้าเผื่อว่าฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องมีการรักษาการ ทำไมประธาน สภาผู้แทนราษฎรจึงยังไม่รักษาการล่ะครับ หมดตำแหน่งหมดอำนาจไปแล้วฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงตรงนั้น ประธาน วุฒิสภา ก็ หมดไปแล้ว เมื่อ ประธานวุฒิสภา พ้นจากตำแหน่งวุฒิ ในวันที่ครบเทอมคือวันที่2 มีนาคมนี้เขาไม่ต้องรักษาการเขาต้องพ้นไปจากตำแหน่งเลย ฉะนั้นจริงๆแล้วมามองในแง่รัฐาธิปัตย์ที่เหลืออยู่ ก็จะเป็นรองประธานวุฒิสภาที่ยังเหลืออยู่
ดร.อาทิตย์ครับมีคนบอกว่าทางออกมีอีกทางหนึ่งไม่รู้ว่าท่านจะเห็นด้วยไหมวันนี้ผมจะลองขายไอเดียไปเรื่อยๆทางออกมีอีกทางหนึ่งว่าขณะนี้บ้านเมืองเกิดวิกฤตเกิดปัญหาด้านความมั่นคง เมื่อวานนี้ทำให้พี่น้องของเราเสียชีวิตทั้งที่เรานั่งสวดมนต์ ทำให้ตำรวจก็เสียชีวิต ปัญหาด้านความมั่นคงในประเทศไทยคงไม่มีใครปฏิเสธ เมื่อเกิดเหตุอย่างเมื่อวานนี้ ถ้าทหารประกาศกฎอัยการศึก แล้วเมื่อประกาศกฎอัยการศึก ก็พลเรือนไม่ว่าตำรวจก็ถือว่าเป็นข้าราชการพลเรือนจะต้องฟังทหาร อย่างนี้ถ้าทหารควบคุมเรื่องความมั่นคง แล้วถ้าทหาร บอกกปปส.หรือมวลมหาประชาชน ว่าบัดนี้เราจะฟังเราจะร่วมมือกันและเราจะฟังคำสั่งจากมวลมหาประชาชน อย่างนี้ถือว่าเราได้รัฐาธิปัตย์หรือเปล่า
ทหารก็มีความรับผิดชอบ ต้องดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศ ถ้าเผื่อประเทศถึงขั้นนองเลือดกะลียุค ไร้ความสงบไม่มั่นคงเลย ก็ต้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบ อาจจะมีวิธีการหลายๆอย่างที่ทหารทำได้ แต่ ถ้าเผื่อจำเป็นที่จะต้องประกาศกฎอัยการศึก ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วเมื่อมาประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็มีอำนาจในการที่จะดูแลความมั่นคง เมื่อถึงจุดนั้นแล้ว ทหารอาจจะสนับสนุนว่าให้ดำเนินการตามแนวทางของมวลมหาประชาชน ว่ามวลมหาประชาชนมีความต้องการอะไรต้องการปฏิรูปประเทศต้องการ หยุดการเมืองแบบ ไม่ดีงามทั้งหลายเอาไว้ก่อน เพื่อสร้างประเทศของเราต่อไปใหม่ก็ทำได้
ผมจะขอเปลี่ยนเรื่อง แต่ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องถามพี่น้อง ดร.อาทิตย์ในฐานะอดีตประธานรัฐสภา มองทางออกมีหลายช่องทาง บอกบ้านเมืองไม่มีวันจน เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับรัฐบาลและระบอบสามานอีกต่อไปเรามีทางชนะเรามีทางได้รัฐบาลใหม่อย่างแน่นอนพี่น้อง เห็นด้วยไหม จะมีอีกสองคำถามสุดท้ายอย่างสั้นๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการมาตลอดชีวิต ที่เห็นมหาวิทยาลัยทุกแห่ง นักวิชาการทุกสาขา ออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชน ออกมาเรียกร้องออกมาบริจาคออกมาทำกิจกรรมออกมาแถลงการกันมากมายนี่มันสะท้อนอะไรครับ
การศึกษาเยาวชนก็เป็น พลเมืองของชาติ เป็นอนาคตของชาติ การศึกษาก็ต้องให้ ไม่ใช่ศึกษาอยู่ในหอคอยงาช้าง แต่ต้องศึกษาจากโลกแห่งความเป็นจริง ทุกที่คือห้องเรียนที่วิเศษที่สุด และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การชุมนุมของมวลมหาประชาชนที่บริสุทธิ์มีความเป็นธรรมความชอบธรรม แบบนี้เนี่ย เป็นห้องเรียนที่เราควรจะให้เยาวชนได้มีโอกาสออกมาเรียนรู้ มาร่วมกันที่จะสร้างบ้านเมืองต่อไป ฉะนั้นมหาวิทยาลัยรังสิตจึงได้สนับสนุนว่าให้นักศึกษาของเราได้เปิดโลกกว้าง มาร่วม ที่จะเรียนรู้ร่วมที่จะสร้างประเทศร่วมกันกับพี่น้องที่รักทั้งหลาย
และเขาจะมาอยู่กลางดินกินกลางถนนอย่างพี่น้องอย่างนี้นะครับ
เขาก็มาอยู่กันนานแล้วครับมาอยู่ตลอด
โอ
มาอ้ยู่ตั้งแต่ เวทีราชดำเนินเรื่อยมา
คำถามสุดท้าย ในฐานะที่ดร.อาทิตย์เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาก่อน ผมเองก็สงสัย ว่าทำไม ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขพวกแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ ถึงออกมาเป็นกระทรวงแรกประกาศตัวชัดเจนมาร่วมกับมวลมหาประชาชนมาดูแลพี่น้องทุกเวทีจะอธิบายยังไงในเรื่องนี้
กระทรวงสาธารณสุขประกอบด้วย บุคลากรสายสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทย์เนี่ยมีความ มีคุณธรรมมีจริยธรรมสูง เขาซื่อสัตย์ในหน้าที่สูงเสียสละต่อพี่น้องประชาชนสูง ใครมาทำอะไรไม่ชอบธรรม แพทย์โดยเฉพาะแพทย์ชนบทจะออกมาเป็นกลุ่มแรก ในการที่จะต่อต้านสั่งสอนรัฐมนตรีทั้งหลาย ฉะนั้นเราเห็นแล้วไหมครับว่า ทุกครั้งที่มีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีต้องเด้งไปทุกคนเลย แล้วบางคนก็ถึงก็ติดคุกเลย แต่ว่า กระทรวงสาธารณสุขจะเป็นต้นแบบจะเป็นตัวอย่างเขาจะไม่ยอมเมื่ออะไรที่ไม่ชอบมาพากล ไม่ถูกต้อง คุณหมอชมรมแพทย์ชนบทจะออกมาต่อต้านเกิดเรื่องทุกครั้ง ผมเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เข้าไปเพราะมันมีเรื่องเกิดขึ้น ในกระทรวงสาธารณสุขช่วงนั้นจึงต้องเข้าไปแก้ปัญหาในกระทรวงสาธารณสุขจนเรียบร้อยครับ
พี่น้องครับ วันนี้เราได้ความคิดทางออกของวิกฤตบ้านเมืองในปัจจุบัน และเราทำความเข้าใจว่าทำไม นักวิชาการอาจารย์ นิสิตนักศึกษานักเรียนจึงออกมาร่วมกับพวกเรา เราได้รับกำลังใจและเราได้รับมองให้เห็นว่าสิ่งที่เราเดินเนี่ยชอบธรรม เราจะต้องร่วมกันเดินต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ผมไปที่จังหวัดอ่างทอง เขา มีการพูดคุยกันอย่างนี้ มีคนถามว่าเมื่อไหร่เราจะชนะ ผมเรียนว่าดร.เฉลิมชัยวศรีนนท์ ที่เป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่กระทรวงการคลัง ท่านถามกลับไปว่าเวลาเรากินข้าวเนี่ย เรากินข้าวทีละคำใช่ไหม และบัดนี้ เรากำลังจะกินของหวานแล้วพี่น้อง อยากจะเชิญชวน มวลมหาประชาชน ช่วยปรบมือให้ดร.อาทิตย์คณาจารย์มหาลัยรังสิตและนักศึกษามหาลัยรังสิตด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ ขอฝากสุดท้ายว่า พี่น้อง คือผู้มีอำนาจสูงสุดและชอบธรรมที่สุดในขณะนี้ อะไรจะเกิดขึ้น เราต้องเป็นรัฐาธิปัตย์ของชาติ ฉะนั้นกล้านะครับผมเชื่อว่าผู้ที่จะ สนองพระบรมราชโองการได้เนี่ยคือ คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ครับ
เห็นด้วยไหมพี่น้อง เห็นด้วยเสียงดังๆ คำว่าสนองพระบรมราชโองการ แปลว่าคนที่นำชื่อขึ้นทูลเกล้า เหมือนดร.อาทิตย์ที่เคยนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเมื่อปี 35 และในครั้งนั้นดร.อาทิตย์ได้นำชื่อคุณอนันต์ปัญญารชุนขึ้นทูลเกล้าแทนพรรคการเมืองและแทนนักการเมืองอย่างนี้พี่น้องพอใจไหม ถ้าพอใจส่งเสียงดังๆ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ